ກາບສະບາຍດີເນາະທຸກທ່ານ ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ອ່າ ຄລິບວິດີໂອນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຊິຂໍມາເວົ້າເປັນ ອ່າ ເປັນກ່ຽວກັບເລື່ອງໂຄວິດເນາະ ເລື່ອງໂຄວິດທີ່ວ່າມີການລະບາດຂຶ້ນໃນຮອບສອງຮອບສາມທີ່ກຳລັງລະບາດຢ່າງແຮງໃນຕອນນີ້ເນາະ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຈະມາເວົ້າໃນເລື່ອງຂອງ ອ່າ ต่อไปนะครับผมอยากจะพูดในเรื่องของโควิดที่ระบาดหนักอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ถือว่าตอนนี้คือจำนวนคือจำนวนผู้ติดเชื้อต่างๆอะไรตอนนี้ก็ก็เพิ่มขึ้นมากนะครับ เพิ่มขึ้นไปมาก แล้วก็รายงานสถานการณ์ล่าสุดนี่คือวันที่วันที่ห้าเนี่ยวันที่ห้าเนี่ยเพิ่มขึ้นไป เฉพาะวันที่ห้าวันเดียวนะครับ เพิ่มขึ้นไปห้าร้อยยี่สิบเจ็ดคนครับ เพิ่มขึ้นไปเป็นห้าร้อยยี่สิบเจ็ดคน ในฐานะที่ผมเคยไปเรียนที่ประเทศไทยนะครับ ผมก็เหมือนกับเหมือนกับเป็นคนไทยครับ ผมว่าเหมือนเป็นคนไทย แล้วก็ประเทศไทยก็เหมือนกับเป็น second home หรือว่า second country อาจจะเป็นเฮือนหรือว่าเป็นประเทศหลังที่สองสินะหลังที่สอง ก็ <coughs> ผมอยากจะอขอแสดงความนะเสียใจหรือว่าความเขาเรียกว่าความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ความเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องชาวไทยนะครับ ทุกคนเลยทุกจังหวัดนะครับ คือตอนนี้ผมได้ดูข่าวนะคือผมอยู่ประเทศลาวใช่ไหมล่ะ ผมดูข่าวเกี่ยวกับโควิดนะครับ ก็คือเห็นว่าช่วงนี้มันมีการติดกันเยอะมาก วันหนึ่งนี่เล่นเป็นหลายร้อยเป็นเป็นหลายเป็นพันอย่างนี้ครับ คือถ้าหลายๆจังหวัดก็อาจจะถึงพันนะครับ ก็อยากจะอยากจะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ แสดงความเป็นห่วงเป็นใยมายังพี่น้องชาวชาวไทยนะครับ คือยอดคือยอดปัจจุบัน คือยอดปัจจุบันในวันที่ห้านะครับ คือยอดปัจจุบันในวันที่ห้าเนี่ยคนที่ติดเชื้อโควิดนะครับ คนที่ติดเชื้อโควิดนี่คืออที่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ติดเชื้อสะสมนะครับ สะสมอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยหกสิบหก คน แล้วที่รักษาแล้วหายแล้วมีอยู่ สี่พันสามร้ เก้าสิบเจ็ด คน รักษาอยู่ในโรงพยาบาลอีก สี่พันห้าร้อย กับสี่คน และเสียชีวิตนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า คน ก็เห็นข่าวนี้ก็ ก็ ก็มีความกังวลนะครับ มีความกังวลและก็กลัวนะครับ กลัวว่า อ่า มันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นไปอีก ก็อยากจะฝากทาง อ่า ทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวลาวนะครับ อ่า คือ อยากจะให้เวลาถ้าพวกเวลาเรา เราจะออกไปไหนช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้คือมันระบาดหนักใช่ไหมล่ะ อยากให้แบบว่าต้องมีแมสนะ เราต้องมีแมส แมสอาจจะเป็นผ้าก็ได้ครับ เป็นผ้าอย่างนี้นะครับ หรือว่าเรา เอาผ้าฝ้ายนะครับ หรือว่าผ้าฝ้ายเรามาหยิบเองตัดเอง แล้วก็เราใส่เองอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นการประหยัดงบประมาณ ถ้าหากว่าเราไปซื้อใช่ไหม ไปซื้อก็มันอาจจะไม่เพียงพอครับ มันอาจจะไม่เพียงพอ อย่างที่ อย่างที่ อ่า อย่างที่สคบ หรือว่าเจ้าหน้าที่ นะ ก็ได้มีการพูดว่า อ่า ถ้าหากว่าเราใช้ ทางแมส อ่า ทางการแพทย์อย่างนี้ มันก็จะไม่เพียงพอ ก็เอาไว้สงวนไว้ใช้ หรือว่าเอาไว้ใช้เฉพาะ อ่า คนที่เป็นแพทย์พยาบาลนะครับ เราก็สามารถเอาผ้าอย่างนี้ก็ได้ เอาเสื้อผ้าของเรา หรือว่าเรามีเศษผ้า เราสามารถตัดเองได้นะ ตัดเองได้ แล้วก็ใส่เองได้ แล้วก็เราไปซักอะไรก็ได้ครับ เนี่ย อย่างที่ผมซื้อมาอย่างเนี้ย หลายเดือนแล้วนะ <laughs> นี่หลายเดือนแล้วนะครับ คือ เราซักเอง ใส่แล้วก็ซักอีกอย่างนี้ครับ มันก็เป็นการประหยัดงบ อ่า เป็นการประหยัดงบมากขึ้น แล้วก็เวลาเราไปไหนมาไหนครับ เวลาเราไปไหนมาไหนก็อยากจะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมีความกลัว มีความกลัว แล้วก็มีความแบบ นิด มีความกลัว เอาง่ายๆคือต้องเราต้องมีความกลัวนิดนึงว่าเออจะติดไหม ไปนู่นไปนี่มันจะติดไหม แล้วก็ เราต้องมีการเตรียมในเรื่องของแมส เวลาจะออกไปไหนใช่ไหม เราก็มีการเตรียมเตรียมเรื่องของแมส แล้วก็ถ้าหากว่ามี มีน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะ น้ำยาฆ่าเชื้อก็จะดีมาก เอาติดตัวไปด้วย เวลาเราจับนู่นจับนี่ หรือว่าไปทานข้าวข้างนอกอะไรเนี่ย เราก็ เราก็ล้าง ล้างมือตลอดนะ คือมันล้างมือตลอด ง่ายๆคือเราต้องหมั่นล้างมือตลอด แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญ โควิดนี้มันถามว่ามันร้ายไหม มันร้ายกาจไหม ก็มันร้ายกาจมาก ทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ใน ในเรื่องของคนติดแล้วที่จะเสียชีวิตอย่างเนี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับมันก็จะขึ้นกับว่าสุขภาพของเรา สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงไหมแต่ถ้าว่าเราเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงมันออกกำลังกายเออตลอดอย่างเนี้ยเราก็ เราก็ไม่ถึงขั้นที่ติดแล้วก็ต้องแบบต้องต้องเสียชีวิตอย่างนั้นนะเราไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น คือทางแพทย์ทีมแพทย์อะไรต่างๆก็ตอนนี้คือยาก็ ก็ก็สามารถรักษาได้อย่างให้หายได้เห็นไหมครับหายแล้วประมาณสี่ สี่พันกว่าคนอย่างเงี้ยครับกำลังรักษาอยู่อย่างเงี้ยครับก็คือเราต้องเราต้องเอาง่ายคือสุขภาพเราก็ต้องดีใช่ไหมช่วงนี้เอาไงช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดเราไปไหนเราก็ต้องเตรียมแมสใช่ไหมเตรียมหน้ากากแผ่นผ้าอนามัยไปด้วย แล้วก็น้ำน้ำยาล้าง อ่าล้างเขาเรียกว่าอ่า แอลกอฮอล์ก็ได้แอลกอฮอล์หรือว่าเหล้าเก้าสิบนะครับเอาเตรียมไปด้วยเวลาเราจับอะไร เราก็หมั่นล้างมือ แล้วก็ช่วงนี้ก็ เวลาเราออกไปทำงานก็พยายามอย่าไปเข้าใกล้กันนะครับอย่าไปเข้าใกล้กัน อยู่ห่างกันประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรอย่างครับต้องมีความกลัวกลัวไว้ก่อน แล้วก็สถานที่มีความเสี่ยงเราก็ไม่ไม่ควรที่จะไป เราก็ไม่ควรที่จะไปแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงในการที่จะไป อย่างประเทศไทยตอนนี้คือมีการประกาศว่าห้าม ห้ามอ่าห้ามอยู่เกินหมายถึงว่าเราออกไปกินข้าวข้างนอกห้ามอยู่เกินหรือว่าร้านเนี่ยห้ามเปิดเกินประมาณ อ่าสามทุ่มใช่ไหมนะเก้าประมาณเก้า เก้าโมงเย็นนะเก้าโมงเป็นภาษาไทย อ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับถ้าเกินนั้นก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็กลับไปกินที่บ้านอย่างนี้ครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องจุดนี้ก็แสดงความ เป็นห่วงเป็นใยนะครับแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ อยากให้ทุกท่านเนี่ย ปราศจากหรือว่าปราศจากในเรื่องของ ในการติดโควิดนะครับมันเราก็ต้องเป็นคนหมั่นออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็จะจะผ่านจุดนี้ไปได้แล้วก็เราทุกคนต้องต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็คือต้องผ่านจุดนี้ให้ได้ แล้วก็ อันนี้คือว่าถึงโควิดในประเทศไทยนะครับเรามาถ้าว่าเรามาพูดถึงโควิด โควิดที่ ระดับโลกหรือว่าสถิติสถิติของระดับโลกนี่คือ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ วันที่สี่นะครับวันที่สี่ ที่ว่าอัปเดตล่าสุดคือวันที่สี่เดือนหนึ่งปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดนี่ครับ ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่แปดสิบห้าล้านห้าแสน อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสอง คน รักษาหายแล้ว ห้า ห้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน ส่วนที่เสียชีวิตนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าร้อยสิบหก คน อันนี้คือสถิติของโลก เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ของการเสียชีวิตมันก็ไม่มากเท่าไหร่นะ ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนมากคนที่เสียชีวิตก็อย่างที่บอกไป คือคนเป็นโรคภูมิแพ้บ้าง คนเป็น อ่า เขาเรียกว่า เอาง่ายๆคือร่างกายไม่ ไม่ ไม่ค่อย อ่า แข็งแรงนะครับ คนที่ไม่ค่อยแข็งแรง ส่วนมากก็จะเสียชีวิต แต่เราต้องหมั่นออกกำลังกายนะครับ ก็ ก็อยากจะ ก็อยากจะ อ่า เป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ทีมหมอนะครับ ให้ อ่า มีความ อ่า อ่า สู้ต่อไปนะครับ มีความสู้ต่อไป อ่า ก็ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับ อยากให้ อยากให้ อ่า อยากให้ทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็สู้ สู้ต่อไปในการทำ ทำงาน หรือว่าเฮ็ด เฮ็ดเวียกด้าน ด้าน ด้านนี้นะครับ เพราะว่าแพทย์หมอนี่คือมีความเสี่ยงมากเนาะ มีความเสี่ยงที่จะติดในเรื่องของโควิดมาก เพราะว่ารักษากับคนป่วยที่เป็นโควิดอย่างนี้ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ สู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆ อ่า บัดนี้เรามาพูดถึงประเทศลาว ก็ขอพูดเป็นภาษาลาวนะครับ สบายดีเนาะ สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ถือว่าข้าพเจ้าก็มีความ อ่า เป็นพลเมืองหนึ่งเนาะ เป็นพลเมืองหนึ่งของคนลาว แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยกับ อัน ประชาชนลาว พี่น้องลาวเฮาทุกคน อ้ายเอ๋ยน้องนะ ทุกคนเลย กับเกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์โควิดนะครับ นะ เพราะว่ามันระบาดอีกเนาะ มันมีการระบาดขึ้นมาอีกรอบสอง แล้วก็ลาวแขวง เออ แล้วแม่นโต โตอัน ตัวประเทศรอบข้างเฮาก็มีความเคิ้นว่ามีความเพิ่มทวีคูณขึ้นหลายกว่าเก่า ก็อยากให้อันพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัวอ้ายเอ๋ยน้องหมู่เพื่อนทั้งหลาย คนลาวทั้งหมดเลยเนาะ ให้มีความตื่นโตเนาะ อย่างที่ท่านนายกเพิ่นได้แถลงข่าวไปเนาะ อยากให้พวกเฮาเนี่ยช่วยกันในเรื่องของการ อ่า สกัดกั้นโควิดเนาะ บ่ให้มันระบาดออกไป อ่า ทั่วแขวง อ่า แขวงนั้นไปหาแขวงนี้เนาะ ถ้ามันมีอยู่จุดใดก็ให้แก้จุดนั้น แล้วก็ให้มันหมดไปในจุดนั้น บ่อยากให้มันขยายไปในวงกว้างเนาะ ກໍເລີຍມີຄວາມມາຢາກຈະໃຫ້ທຸກທ່ານເນີ້ຍ ຄືເວລາເຮົາໄປໃສມາໃສ ຕ້ອງອ່າກຽມ ເຂົາເອີ້ນວ່າຜ້າປິດປາກເນາະ ຕ້ອງກຽມຜ້າປິດປາກໄປ ຢ່າງທີ່ເຮົາຮູ້ກັນວ່າຜ້າປິດປາກຢູ່ປະເທດລາວນີ້ຄືມັນມີຄວາມ ຖ້າວ່າເປັນຊ່ວງໂຄວິດຕອນນັ້ນຄືລາຄາມັນຈະສູງເນາະ ມັນຈະຄວາມຈະສູງ ແຕ່ເຮົາບໍ່ເຮົາຖ້າບໍ່ມີເງິນຂະໜາດນັ້ນນະ ເພາະວ່າເຮົາກໍລາຍໄດ້ນ້ອຍເນາະ ລາຍໄດ້ນ້ອຍເຮົາກໍໄປເຮັດເອງກໍໄດ້ ເອົາຜ້າຝ້າຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຜ້າຝ້າຍ ເອົາຜ້າຝ້າຍແລ້ວມາຕັດເຮັດເອງ ຕັດເຮັດເອງແລ້ວກໍໃສ່ ມັນກໍປ້ອງກັນໄດ້ຫຼາຍໄດ້ຫຼາຍສົມຄວນ ແລ້ວກໍເຮົາສາມາດໄປຊັກໄດ້ ຊັກແລ້ວກໍມາໃສ່ໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ຄືເວລາເຮົາຊັກຖ້າເປັນແຜ່ນຝ້າຍເນາະ ອັນນີ້ຄືອ່າທາງແພດເນາະ ໝໍເພິ່ນເພິ່ນເວົ້າວ່າອ່າ ຜ້າຝ້າຍເນີ້ຍ ຖ້າວ່າເຮົາຊັກຫຼາຍສ່ຳໃດເຢັນອ່າໃຍຝ້າຍຂອງມັນ ມັນຈະມີການຄືວ່າມັນແຕກຝອຍອອກເນາະ ກໍຄືຄວາມສະກັດກັ້ນຂອງໃນເລື່ອງຂອງອັນນັ້ນອັນນີ້ກໍໄດ້ດີພໍສົມຄວນເນາະ ອັນນີ້ ແຕ່ຖ້າວ່າຄົນທີ່ມີເງິນກໍໂອເຄເນາະ ຊື້ຊື້ໂອເຄຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍຢາກໃຫ້ພວກເຮົາເນີ້ຍຊ່ວຍກັນເນາະ ຊ່ວຍກັນໃນເລື່ອງຂອງພະຍາດໂຄວິດເນີ້ຍ ມັນເປັນພະຍາດອັນຢ່າງທີ່ <coughs> ເຂົາເຈົ້າໄດ້ເວົ້ານະ ຄືເປັນປີສາດເນາະ ປີສາດກໍຄືວ່າເປັນ ເປັນປີສາດອັນໜຶ່ງທີ່ຮ້າຍແຮງທີ່ສຸດວ່າຊັ້ນຊະ ທີ່ວ່າເຮັດໃຫ້ເຮົາປະເທດເຮົານີ້ຄືບໍ່ສາມາດທີ່ຈະອ່າໄປໄສມາໄສໄດ້ ຫຼືວ່າປະເທດອື່ນກໍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເຂົ້າມາປະເທດລາວໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໄປທ່ອງທ່ຽວປະເທດປະເທດອື່ນໄດ້ກໍຍ້ອນວ່າໂຄວິດເນາະ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນມີຄວາມຕື່ນ ຕື່ນຕົວຕື່ນໃຈເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ມີຄວາມຢ້ານເດ້ ໃຫ້ມີຄວາມຢ້ານວ່າ ເອີເຮົາຊິຕິດໂຄວິດຊີ້ນະ ເຮົາຕ້ອງມີຄວາມຢ້ານ ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ຢ້ານ ເຮົາໄປລະໄປຫຼິ້ນ ໄປກິນໄປທ່ຽວໄປບ່ອນທີ່ວ່າຄົນຫຼາຍເນາະ ເວລາເຮົາໄປບ່ອນຄົນຫຼາຍເນີ້ຍ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າຕິດບໍ່ບໍ່ຕິດບໍ່ແມ່ນບໍ່ ດັ່ງນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງມີຄວາມລະມັດລະວັງ ເຮົາມີຄວາມຢ້ານ ຖ້າເມື່ອເຮົາມີຄວາມຢ້ານແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງມີການກະກຽມໃນເລື່ອງຂອງແມສ ຜ້າອັດປາກອັດດັງ ແລ້ວກໍໝັ່ນລ້າງມືໂດຍເຈວແອລກໍຮໍຕ່າງໆເນາະ ເວລາເຮົາໄປສຳຜັດຫຍັງໄປຈັບຫຍັງຫັ້ນນັ້ນນີ້ຫັ້ນນະ ເຮົາກໍໝັ່ນລ້າງມື ແລ້ວກໍຢູ່ຫ່າງກັນ ອ່າເພື່ອເປັນໄປໄດ້ກໍຄືຢູ່ຫ່າງກັນ ແລ້ວຍົກຕົວຢ່າງວ່າຖ້າຫາກວ່າເຮົາຕິດຄົນດຽວນີ້ມັນກໍໂອເຄໄດ້ແມ່ນບໍ່ ແຕ່ຖ້າວ່າເຮົາລະໄປບ່ອນອື່ນເນາະ ໂດຍການທີ່ຕິດ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ຕົວແມ່ນບໍ່ ເວລາເຮົາໄປຫຼິ້ນໄປກິນໄປຕິດມາ ແລ້ວຄົນອ້ອມຂ້າງເຮົານະ ເວລາເຮົາກັບມາເຮືອນແມ່ນບໍ່ ແລ້ວກໍຄົນອ້อมຂ້າງຄິດເບິ່ງພໍ່ແມ່ ພໍ່ແມ່ສາມີພັນລະຍາ ລູກ ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງກະຊິພາກັນຕິດໄປນຳຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຕ້ອງມີຄວາມລະມັດລະວັງນະ ໃຫ້ມີຄວາມລະມັດລະວັງ ແລ້ວກໍມີຄວາມຢ້ານວ່າຊັ້ນຊະ ເອົາງ່າຍໆຄືຕ້ອງມີຄວາມຢ້ານ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຊ່ວຍກັນເນາະໃນເລື່ອງຂອງການອ່າສະກັດກັ້ນໃນເລື່ອງຂອງໂຄວິດນະ ສະກັດກັ້ນໃນເລື່ອງຂອງໂຄວິດ ຕໍ່ໄປກໍຢາກຝາກໃຫ້ທຸກຄົນອ່າ มันออกกำลังกายเนาะ ถ้าหากว่าร่างกายเฮาแข็งแรง สุขภาพเฮาแข็งแรง เฮาก็สิปราศจากในเรื่องของ อ่า ถ้าเวลาเฮาติดนะ เฮาก็กลุ่มเสี่ยงหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะบ่บ่ถึงขั้นบ่ถึงขั้นเสียชีวิตเนาะ มันก็สามารถรักษาได้ ปัวได้ ยอดผู้ยอดผู้ที่ว่าติดโควิดอยู่ในประเทศลาวที่ว่ากลุ่มเฉพาะกิจเนาะโควิด สิบเก้า หั้นนะเพิ่นได้แถลงการไปเนาะ บอกว่าอ่าทั้งหมดที่ว่าคนติดหั้นนะ มี สี่สิบเอ็ด คน แต่ว่าปัวดีแล้วหั้นนะ สี่สิบ คน แต่เดี๋ยวนี้คือกำลังปัวอีกคนหนึ่ง อันนี้คือข้อข้อมูลล่าสุด อัปเดตล่าสุดในวันที่ห้านี่เนาะ วันที่ห้าเดือนหนึ่งปีสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย อ่า ตื่นโตตื่นใจเนาะ บ่ให้ไปจังนั้นจังซี่เนาะ เราก็ต้องมีความระมัดระวัง และอีกอย่างหนึงก็คือต้องย่านไว้ก่อนนั่นนะเนาะ ก็ต่อไปก็ขอให้ทุกท่านเนาะจงปราศจาก ปีใหม่ฟ้าใหม่นี่ก็ขอให้อันพยาธิโควิดนี่นะขอให้มันตายมัน ขอให้มันไปกับสลายไปกับอันปีเก่าเนาะ ปีใหม่มาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ก็ทั้งคนไทยและเนาะคนลาวหรือคนทั่วโลกนี่เลยก็ ขอให้ทุกท่านปราศจากในเรื่องของการติดโควิด แล้วก็ปลอดภัยเนาะจากพยาธิโควิด ขอขอบใจ ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยทุกคนเนาะ บ๊ายบาย